ถ่ายคลิปไปเป็นหลักฐานนะเวลาเฟรมนานๆนานๆจะเจอยาย ก็นานๆจะเจอยายให้ถ่ายรูปไว้เวลาสิบปีได้มาดูทีหลังไปอยู่ไปไปกอดยายก่อนไป เออไปไปกอดยายสักรูปไป
อ่าปาต้ไม่ต้องถ่ายวิดีโอก็ได้
ถ่ายได้นะยายนะยายไว้ดูตอนยายอายุมากแล้วยายจะได้ดูไง
ไม่
เอานั่ง นั่งข้างยายหน่อยนะเดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูปบนเก้าอี้หน่อยมา
ตอนนั้นเคยนั่งแล้วนะ
อ๋อนับหน่อย หนึ่ง ยายหันมาน้องออนกล้องหน่อย หนึ่งสองสาม อ๋ออะไรเนี่ยอ๋อมุมนี้ <laughs> เอามุมนี้หน่อย เฮ้ยนั่งนั่งหันหน้าไปนู่นเลยเดี๋ยว อ่า เอา
อ่า
กอดยายหน่อยยายยายกอดเฟรมหน่อยยายกอดเฟรมหน่อย ยายกอดเฟรมหน่อย นั่งมันตักยายนั่งมันตักยายเอานั่งมันตักยาย
ป๊าป๊าห้ามส่งนะ ป๊า
อะไร
โอ้ยรถไฟมา
ไม่ส่งได้ยังไงก็ต้องส่งดิ
งั้นไม่ไม่ถ่ายแล้ว
ส่งให้แม่แม่ดู เอายิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ส่งให้แม่แม่คนเดียว โอเคไหมคะ ไม่เอา
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย มองกล้องหน่อย
ป๊าป๊าไม่เอา
เออ